สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ลุยจัดโครงการพัฒนารูปแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมกับวัยกลางคน และผู้สูงวัยในรูปแบบชีวิตใหม่อย่างต่อเนื่อง พร้อมเผยแพร่คู่มือการออกกำลังกายสำหรับการเตรียมตัวสู่ผู้สูงอายุวัยกลางคน และคู่มือการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ ณ เทศบาลตำบลแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อสร้างการมีสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ผ่านกิจกรรมทางกายอย่างถูกต้อง โดยภายในงานได้จัดให้มีการอบรมให้ความรู้การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย พร้อมกิจกรรมบรรยายอีกด้วยล่ะครับ
คราวที่แล้วหลังจากที่เราได้เปิดตัวโครงการไปได้รับความสนใจแล้ว ตัวผมเองได้รับการติดต่อจากหน่วยงานหลายหลายหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพนะครับเราจนไปจนทั้งถึงการออกกำลังกายในพวกเด็กนะฮะที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการพัฒนาสุขภาพตั้งแต่วัยเล็กนะครับจนถึงวัยผู้สูงอายุนะครับได้รับการติดต่อเข้ามาหลายหน่วยงานหลายองค์กรด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามีมีความตื่นตัวในเรื่องของการให้ความสำคัญกับการการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับสำหรับโครงการที่ที่คิดว่าจะทำต่อไปเนี่ยก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเด็กวัยรุ่นซึ่งเราพบว่ามีปัญหาในในเด็กวัยรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่มีเทคโนโลยีเข้ามาใช้กันมากขึ้นอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะครับทำให้มีกิจกรรมทางกายน้อยลงและพบว่ามีภาวะความเจ็บป่วยแล้วก็เกี่ยวกับภาวะโรคอ้วนนะครับแล้วก็หลายโรคที่เข้ามาแทรกแซงในในบรรดาเด็กโดยโดยเฉพาะอย่างพอเด็กเข้าสู่วัย ศึกษาเงี้ยหรือวัยเข้าวัยหนุ่มสาวเนี่ยเราก็ว่าเราพบว่ามีภาวะเรื่องกระดูกบางกระดูกพรุนมากขึ้นเพราะว่าขาดการเคลื่อนไหวขาดการออกกำลังกายนะครับแล้วอยู่กับ กับภาวะเหนื่อยนิ่งมีการเคลื่อนไหวน้อยลงทำให้เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาในในอนาคตอีกเยอะเลยนะครับสำหรับเด็กในในช่วงวัยเด็กและวัยรุ่นซึ่งเป็นโครงการที่เราคิดว่าเราจะทำต่อไปในในถัดจากโครงการนี้ครับ ก็คือคือจริงๆแล้วการออกกำลังกายในเด็กวัยรุ่นเนี่ยจริงๆมันควรเริ่มตั้งแต่ใน ตั้งแต่เด็กปฐมวัยนะครับซึ่งมันจะช่วยในเรื่องของการขยายเครือข่ายและการพัฒนาสมองนะครับเพราะการเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยเป็นตัวหลักในการพัฒนาสมองเด็กอย่างดีนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในในกลุ่มประเทศที่มีข้อมูลทางด้านนี้สมบูรณ์แล้วเนี่ยเราเห็นว่ากิจกรรมที่จัดให้กับเด็กปฐมวัยเนี่ยก็ตั้งแต่ สองสาม ขวบขึ้นมาจนกระทั่งเข้าสู่การเรียนประถมต้นเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของกิจกรรมการเคลื่อนไหวนะฮะและกิจกรรมในลักษณะให้เด็กมีส่วนร่วมโดยตรงซึ่งอันนั้นจะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนนะครับวิธีคิดและนำไปสู่กระบวนการตัดสินใจความมีเหตุผลหรือที่เราเรียกโดยภาพรวมว่าวุฒิภาวะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการให้เด็กได้นั่งเรียนอย่างเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเด็กจะไม่มีความเข้าใจในเรื่องของสิ่งที่เป็นนามธรรมอย่างเช่นต้องเป็นเด็กดีต้องมีวินัยอย่างเงี้ยเด็กจะไม่เข้าใจความหมายแต่ถ้าการที่เด็กได้เข้ามาทำกิจกรรม ในลักษณะของการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายหรือมาทำกิจกรรมหมู่หรือเล่นกีฬาด้วยกันเนี่ยเด็กจะเริ่มเข้าใจความมีน้ำใจ ความเสียสละ ความอดทน ความให้ความช่วยเหลือความเห็นอกเห็นใจกัน ซึ่งมันจะเป็นผลรวมที่เรามาพูดว่ามีวุฒิภาวะรู้จักแยกแยะ สิ่งใดควรไม่ควรดีไม่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยให้เด็กได้ได้รับการพัฒนาในเรื่องของกระบวนการคิดที่มีเหตุผล แล้วก็มีวุฒิภาวะที่ดีขึ้นครับ ครับสำหรับสำหรับโครงการครั้งต่อไปที่ต่อจากแพทย์แพทย์กษานี่ก็จะเป็นลักษณะที่ที่จะไปที่ ชุมชนไม่แน่ใจว่าที่ห้วยขวางหรือที่ที่ที่ไหนนะครับ ที่จะเป็นโครงการที่สามในวันที่สามนี่นะครับ ซึ่งซึ่งจะเป็นโครงการต่อจากแพทย์แพทย์กษานี้จริงๆแล้วก็ยังมีหลายที่ที่ติดต่อมาแต่เรายังจัดเวลาให้ไม่ได้นะครับ เป็นโครงการที่ได้รับความสนใจมาก แล้วก็ได้ได้มีข้อมูลย้อนกลับมาจากการไปครั้งแรกเนี่ยว่า อยากให้มีเวลามากขึ้น อยากได้เรียนรู้การทำความเข้าใจกับวิธีการออกกำลังกายมากขึ้น เพราะจริงๆแล้วการออกกำลังกายมันไม่ใช่เพียงแค่ทำให้เหงื่อออกนะครับ หรือยังมีหลายท่านที่เข้าใจผิดว่าการทำงานบ้านหรือการทำงานในอาชีพในชีวิตประจำวันนั้นคือการออกกำลังกาย ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับ นั่นเป็นการใช้ร่างกาย การที่เราออกกำลังกายคือเราเตรียมร่างกายเราเพื่อจะได้ดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ